สวัสดีครับผมกับบอลนกเขาใหญ่นรสี Channel นะครับผมนี่ก็มาต้อนนกเขาชวาครับผมวันนี้เปลี่ยนแผนครับผม มาต้อนนกชวากับตานุนครับผม กับ น้องซ้ายครับผม กีวีแอปเปิลบาทหนึ่งโอ้ ครับผมกำลังต่อกันอยู่นะครับเดี๋ยวยังไปเอาแก่นเพชรครับผม ใส่ไม้แรกเรียบร้อยครับแก่นเพชรอะ เป็นเนียดรันเพรียแล้ว แก่นเพชร ไม้แรกครับผม มันขันอยู่ขี้ดินบนนี้ป่ะ มันขันอยู่นี่หังคนละ แก่นเพชรถือแล้วครับแต้มแรกครับผม วันนี้ใส่เสาไฟฟ้าครับผม เรียบร้อยครับ แต้มแรกของแก่นเพชร ถือกล้องให้นะผู้บ่า
อืม
ถือกล้อง
ไม่ เถียบนมตัวนี้แหม
นกปีกทะเลเลยเดี๋ยว
<laughs>
ไม่ต้องยังมากมายครับผมไม้แรกอะ อืม ใส่ตัวหนุ่ม
ต้นใด ต้นมะขามพี่ ต้นตาลก็ได้
ว่าต้น ต้นตาลผลนะ ครับผมนี่ครับสำหรับแต้มแรกนะครับ
ชิ้นหน่อย
ติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม ว่าจะเป็นยังไง แก่นเพชรครับผมมื้อนี้ เสียงใดบ่รู้ครับอยู่ไกลโพดบ่ได้ยินเสียงกันบินเข้ามาครับ ไปเป่า ของไอ้ น้องเป่ากับเขาแล้วนะครับแต่ว่าบินออกแล้วมันไม่เหยียบ ของตานุนก็ติดแล้วครับผมใส่แป๊บเดียวครับของตานุน เรียบร้อยเลย กำลังปวดอยู่ครับ ใส่ กำลังใส่สองเที่ยวครับมาสองตัวครับผมติดตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเห็นกันติดแล้วไปยืนเบิ่งจักสิเขาบ่เขาครับ มาแล้วเป่ามาแล้วต้องแต่เบิ่งโว้สองตัวพุ่นเนาะ ลงก็ได้ครับใส่เข้าแล้วขันขึ้นแล้วพอ สองนาทีแล้วครับบินเขาเลยของตานุน มาจากต้นใหม่นะครับผม ครับผมติดตามมันไปเรื่อยครับว่าจะเป็นได วันนี้น้องกีวีก็ได้ไปแล้วครับสองตัวหมันก็มูครับนี่โอ้ธรรมดาเลยเบิ่งหน้าเสียนเนี่ยหันหน้ามา หันหน้ามานั่งดีๆโอ้มึงอยากอายให้แตกดีกล้องอะ
แทงหนาเลย
กีวีได้สองนะครับมื้อนี้โอ้ขนหมันมานะมาขนขาขาวจันปานเลย ขนหมัน ตามเรื่อยๆครับผม ไป เรื่อยๆครับ
เดี๋ยวถุงมาใส่
ครับผมพากันใหญ่แล้วครับใส่พอหานาทีแล้วครับผม เป่าก็ได้ไปสองแล้วครับ จี วี Apple นกในขันนะครับได้ใหญ่แล้วครับ ใหญ่อย่างเดียวครับผม แก่นเพชรก็ได้แล้วครับผม ตัวที่สองครับแก่นเพชร ตัวที่สอง ครับผมเดี๋ยวลงไว้เบิ้งครับ ขนไงกรุบเลย ลองท้ายละท้ายตำหนิก็พอ ไว้มึงถือกล้องให้แก่นเพชรครับผม เตรียมที่สอง สูสีกันแล้วเป่าห่อเบิ่งมันท้ายขนแม่นกไหม คนละบัดเต็มหน้าเต็มอยู่ ครับผมติดตามมันนี้ครับ
เป็นไงพี่ว่า
โอ้โหถนนได้แล้วครับผม โอ้หมานอยู่ครับเมื่อนี้หมานหอดคนดา หมานหอดนก คู่ละสองตัวแล้วครับ ไอ้ ผมก็ได้ไปสองครับผม แต่นู้นกับเปาก็ได้ผู้ละสองตัวเป็นสี่ตัว ไม่ได้ขันใช่ไหมนกไหม
มีนกบ่
เอาผมมีไว้ดีได้ดีเนี่ย เอาติดตามเลยครับผม ครับผมสรุปกับมาหอดบ้านแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้ผู้ละสองแต้มสามแต้มก็มีครับไปสามคนครับผม ผมก็ได้มาสองแต้มนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ให้กำลังใจผมตลอดนะครับในการเฮ็ดคลิปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ